ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ random ในหัวข้อโชคชะตาความรัก ก็เกริ่นนิดนึงนะคะ ช่วงเดือนกันยายนนี้เราจะปล่อยให้คลิปทั้งหมดเป็น random หมดเลยนะ จะไม่มี pick a card นะคะ สำหรับใครที่อาจจะคิดถึงเจ้าหญิงนะคะ กับบรรดากองไพ่ของเราก็อาจจะยกยอดไว้ไปรอบหน้านะคะ เพราะว่าเดือนนี้อาจจะมีบางอย่างที่เหมือน Higher self และไพ่เขาต้องการจะสื่อสาร เพราะงั้นเราก็เลยปล่อยเบลอนะคะ ไม่ตั้งหัวข้อเองละ อยากเอาอะไรก็แล้วแต่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาตั้งชื่อหัวข้อทีหลังสำหรับ random วันนี้ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของโชคชะตาความรัก เพราะว่ามันมีหน้าไพ่เกี่ยวกับกงล้อแห่งโชคชะตา แล้วก็การหมุนวนกลับมานะคะ บางคนจะเจอในเรื่องของเนื้อคู่ในอดีตชาติ มันจะเป็นลักษณะของการปฏิสัมพันธ์กับจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกันอยู่แล้วในอดีต หรือคุณมีบางสิ่งที่เหมือนคุณเจอกันแล้วคุณค้นพบ passion ในชีวิต ซึ่งมันไม่ใช่ไพ่หนึ่งถ้วยแต่มันเป็นไพ่หนึ่งไม้ ซึ่งหนึ่งไม้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่การรู้สึกมี passion ความหลงไหลความลุ่มหลง หรือว่าการปิ๊งรักตั้งแต่แรกพบ แต่มันจะเป็นลักษณะของการได้ทำงานบางอย่าง หรือการได้ค้นพบความหมายบางอย่างในชีวิตของเราไปพร้อมๆกันกับการพบเจอความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าบางคนก็จะแปลความหมายไพ่ไม้หมายถึงการงานการเรียนใช่ไหมแต่มันก็มีเรื่องของ passion ชีวิตและความหมายในการดำรงชีวิตด้วย แต่นะคะมันจะมีบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้ค้นพบความจริงระหว่างกันและกันก่อน มันจะมีลักษณะของการอาจจะมีการพูดคุยในรูปแบบที่ไม่ได้เป็นตัวเองมากนัก หรือการเฟกนั่นแหละนะพูดง่ายๆ คือมันจะมีการปฏิสัมพันธ์กับเนื้อคู่หรือคนที่เรียกว่าพรหมลิขิตจัดสรรมาให้โดยที่ไม่ต้องไปหาแถวไหนเลยนะคะ คุณจะได้เจอแน่ๆ และบางคนเจอแล้ว และส่วนใหญ่อยู่ในความสัมพันธ์ระยะหนึ่งแล้ว แต่ในความเป็นแรนดอมนะ ก็จะอ่านตามพลังงานเลยแล้วกันค่ะ เขาคนนั้นนะคะจะทำให้คุณได้ค้นพบความมี อะไรดีในตัวเองอะคุณจะ เข้าไปแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันดึงดูดกันมากๆ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกเหมือนคุณมี passion กับชีวิตตัวเองมากขึ้น คุณมีความฝันในสิ่งที่คุณไม่เคยกล้าฝัน คุณมีความ รู้สึกชื่นชมตัวเองในสิ่งที่คุณ ไม่เคยกล้าที่จะลุกขึ้นมามองมัน แล้วมันมีบางอย่างที่รู้สึกได้ว่า คู่ของคุณและตัวคุณเองอะค่ะ เมื่อเจอกันแล้วเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นในแบบที่เป็นตัวคุณนะ มันจะมีเรื่องของ ศีลธรรม ความดีงามภายในอะค่ะ แต่มันจะไม่ละทิ้งตัวตนข้างในของคุณเอง ดังนั้นใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่เป็นคู่บุญบารมี คนที่ทำให้คุณมีศีล ครบถ้วนมากกว่าเดิมนะคะ บางคนอาจจะมีศีลอยู่แล้วนะ แต่มันจะเป็นลักษณะที่เหมือนศีลมันแน่นขึ้นนะคะ ไม่ใช่สายศีลรัดคอนะ แต่หมายถึงแบบมีความรู้สึกได้ว่าคุณเต็มไปด้วยความรัก ความปิติยินดี ความกรุณา ความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจเพื่อนมนุษย์ และการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เพราะมันหมายถึงการที่คุณได้ค้นพบตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ในแบบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนว่าตัวฉันก็ดีได้ขนาดนี้เลยเหรอ และมันเป็นลักษณะของการเดินทาง บางคนถ้ายังไม่เจอกันนะคะ คุณจะเดินทางไปเจอกัน จะไปเจอใครบางคนจากการตามหา passion ในชีวิตของคุณ หรือการตามล่าความฝันของคุณเอง และการเจอกันกับเขาเนี่ย มันจะมีความแบบ เข้ากันได้ดีมากอะ่ะ มันจะมีความคุยกันแล้วรู้สึก happy มีความสุข แต่มันจะยังไม่ใช่ตัวจริงของกันและกัน จนกว่าความสัมพันธ์มันจะผ่านไประยะหนึ่งแล้วนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยยังมีไพ่ที่เหมือนใส่หน้ากากเข้าหากันเพื่อ flirt เพื่อจีบ เพราะว่ามันรู้สึกดีมากจน ไม่กล้าจะเอาตัวเองออกมาคุยกันอะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนเจอแล้วมันตกอยู่ในมนต์คาถานะคะ รู้สึกถึงพลังงานความวิงวิงความรู้สึกอึนๆมึนๆเหมือนกินเหล้าแล้วอยู่ๆก็เห็นใครบางคนที่เหมือนเป็นนางในฝันอะไรแบบนี้นะคะ มันจะเป็นอาการเบลอๆ แล้วมันเหมือน คุณสัมผัสได้ว่าเขาก็มีบางอย่างที่เหมือนอยู่ในเวทมนต์เหมือนกันกับคุณนะคะ เป็นอาการตกหลุมรักนั่นเอง ส่วนใครนะคะที่อยู่ดีลกับคนคนนี้มาสักระยะ และคุณรู้สึกได้ว่าเขาคือโชคชะตาของคุณ แต่มันค่อนข้างจะต้องอดทนนะ เพราะว่ามันมีหลายอย่างนะคะที่เหมือนกับ คุณต้องฝ่าฟันกันไปในเส้นทางนี้ บางทีมันเหมือนเป็นการทดสอบความสัมพันธ์ไปพร้อมกับ การ เปลี่ยนตัวตนของคุณ ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันจะไม่ใช่ลักษณะที่เปลี่ยนเพื่อให้เขามารัก แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนเพื่อ transform ตัวเอง แปรเปลี่ยนตัวเองไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และไม่ว่าเขากับคุณนะคะจะแยกจากกันกี่ครั้ง มันจะมีการหมุนวนกลับมา ทุกครั้งเลยนะคะ เมื่อคุณเดินทางไประยะหนึ่งเพื่อเติบโตเพื่อตื่นรู้เพื่อเป็นตัวเองที่ดีขึ้น จู่ๆเขาก็กลับมานะคะ แล้วเขาก็กลับไปอีกแล้ว <laughs> มันเป็นการกลับไปกลับมา แต่ทุกครั้งที่กลับมามันจะมีบางอย่างที่เหมือนคุณมาเพื่อประคองกันและกันให้เติบโตต่อไปอ่านไปก็คล้ายๆ twin flame นะคะ เป็นพลังงานที่เหมือนช่วยเหลือเกื้อกูล แต่ไม่ใช่ความรักที่ มันเป็นลักษณะของการครอบครองหรือการ ทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เราได้รับความรัก แต่เป็นการกลับมารู้จักตัวเองมากขึ้น เดินในเส้นทางของตัวเอง ทำตาม passion ความฝัน และผลักดันกันและกันให้เติบโต และคุณรู้สึกเหมือนทุกครั้งที่คุยกับเขา มันจะมีความสนุกเหมือนการเป็นเด็ก เหมือนคุณได้กลับไปเป็นเด็กน้อยที่ไม่ต้องกังวลใจกับชีวิต ไม่ต้องคิดมากเรื่องการงาน ไม่ต้อง ปวดหัวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่คุณรู้สึกว่าปัจจุบันที่อยู่กับเขาเนี่ย เหมือนโลกหยุดหมุนนะคะ เหมือนโลกนี้หยุดหมุนไปเลย และคุณมีความสุข และคุณสนุกมากๆ และคุณรู้สึกได้ว่าชีวิตมันไม่เห็นต้องมีอะไรเยอะแยะเลยอะ และบางครั้งมันหมายถึงการขอพรนะคะ บางคนมีการมูเตลูขอคู่ ขอผู้ ขอแฟน ขอแก้วแหวนเงินทองก็ไม่เชิง เป็นการมั่นหมายในอนาคตก็ได้ค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่เคยขอพรอะไรไว้กับดาวตกหรือท้องฟ้านะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณจะได้เจอกับเขาคนนั้น หรือบางคนขอให้สมหวังนะคะ ช่วงดาวตกเนี่ยเราชอบขอพรนะคะ เทพเจ้าทำงานกันแทบไม่ทัน ก็เป็นสิ่งที่เหมือนเขาจะตกลงมาตรงหน้าคุณนะคะ ในวาระที่เหมาะสม เมื่อไหร่ที่คุณเดินในเส้นทางความฝันของคุณ กล้าเปิดเผยตัวจริงของคุณให้โลกได้รับรู้ และเป็นตัวตนในแบบที่คุณเป็นจริงๆ ไม่ได้เฟก ไม่ได้กลัวว่าใครจะมองคุณเป็นยังไงอีกแล้ว มันคือการที่คุณโอบรับทุกสิ่งในตัวคุณและเชื่อมั่นในเส้นทางของคุณเอง และคุณมีความสุขกับตัวเองเหมือนวันที่คุณมีเขาอยู่ เส้นทางในชีวิตนี้ค่ะ เขาจะกลับมาหาคุณ เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นโชคชะตาที่ผลักดันกันให้เติบโต ดังนั้นมันจึงไม่สามารถที่จะตัดขาดด้ายแดงนี้ได้นะคะ ไม่ว่ามันจะเหนื่อยยากแค่ไหน ก็จะกลับมาเจอกัน แต่มันจะเป็นการเจอเพื่อกระตุ้นบางอย่าง ในการผ่านบททดสอบยากๆ คือมันเป็นไพ่สเตรงอะ ซึ่งสเตรงในสำรับนี้คือสิงโตหงอมากนะจ๊ะ สิงโตเหมือนแบบไม่ไหวแล้ว ไม่ได้กินข้าวมา3ปี จะตายอยู่แล้ว ช่วยหน่อย แล้วแบบหญิงสาวก็เข้าไปโอบ กอดสิงโตนะคะ เหมือน Beauty and the Beast เนาะ เจ้าชายอสูรกับโฉมงาม แล้วก็ลูบหัวนะคะ ด้วยความแบบ โอ๋อะ ประมาณว่า ไปต่อเถอะนะ อย่าตายนะ อย่าเพิ่งตาย <laughs> ไปต่อด้วยกันก่อน มันเป็นลักษณะที่เหมือนหมุนวนกลับมาเพื่อเกื้อกูล หมุนวนกลับมาในวันที่เหนื่อยล้าทั้งกายและใจอะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน ให้ได้ก้าวต่อไป และพลังงานพระจันทร์เนี่ย มันคือความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ความลุ่มหลง ความหลงไหล ความรู้สึกของกระแสน้ำอะค่ะ ที่มันเหมือนกับถูกพระจันทร์ดึงดูดขึ้นไปอะ มันเป็นอารมณ์ของแมกเนติก การดึงดูด ความเชื่อมโยงกันแม้ห่างไกลนะคะ พระจันทร์อยู่ไกลน้ำมากเลยใช่ไหม แต่น้ำก็มี ความขึ้น น้ำขึ้นน้ำลงตามข้างขึ้นข้างแรมของพระจันทร์ซึ่งมันเหมือนกับเป็นกระแสการดึงดูดแม้คุณจะมองไม่เห็นหน้าหรือไม่ได้อยู่ข้างๆแต่ คุณรู้สึกถึงกันและกันอยู่เสมอและมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายให้คนอื่นไปก็คงจะไม่มีใครเข้าใจอะเนาะ แต่มันสัมผัสได้จากข้างในนะแล้วก็จะมีแค่คุณกับเขาที่เหมือนต้องคาดเดากันเอาเองว่า เขารู้สึกแบบนี้เหมือนกันกับฉันใช่ไหมเพราะมันเป็นความคลุมเครือนะคะไพ่พระจันทร์คุณจะรู้สึกคลุมเครือตลอดความสัมพันธ์แบบอีหยังวะกับความสัมพันธ์นี้ตกลงมันเป็นอะไรเราเป็นอะไรกันนะคะมันดูไม่ชัดเจนแต่ข้างในมันชัดมากเลยว่าการมีเขาอยู่ทำให้คุณเติบโต แล้วเขาก็เติบโตด้วยนะคะมันโตด้วยกันนะแต่โตกันคนละรูปแบบ และในความสัมพันธ์นี้ค่ะคุณรู้สึกได้เลยว่ามันยิ่งเติบโตมากเท่าไหร่คุณยิ่งมีความสุขกับชีวิตยิ่งได้เป็นตัวเองมากขึ้นและคุณรู้สึกว่า เขาเหมือนพรที่ส่งลงมาจากฟากฟ้า มันมองไม่เห็นใช่ไหมแต่มันรู้สึกได้ถึงการได้รับอะไรดีๆอะ ดังนั้นสิ่งที่เป็นความสัมพันธ์โชคชะตาความรักของคุณนะคะคือ คุณจะได้ เนื้อคู่คู่แท้ปาฏิหาริย์ที่ไม่ได้มาเพื่อ สนับสนุนให้คุณอ่อนแอแต่ทำให้คุณเข้มแข็งจากข้างใน ทำให้คุณค้นพบความรักที่มีความหมายกับ ชีวิตของคุณอย่างแท้จริงคุณค้นพบความหมายของชีวิตในคำว่ารักแท้ครั้งนี้อะค่ะมันเป็นสิ่งที่เหมือนช่วงแรกมันอาจจะไม่ใช่การ เป็นตัวเองแต่ว่าพออยู่ด้วยกันไปสักพักหรือพอ separate หรือห่างหายกันไปสักพักคุณกลับรู้สึกว่าคุณเข้าใจตัวคุณมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนคุณรู้จักตัวเองดีพอและคุณ รู้จัก ความฝันของคุณดีพอและคุณกำลังเดินไปในเส้นทางนี้โดยที่แม้มันจะเหมือนคู่ขนานนะแต่คุณรู้สึกได้ว่า เขาอยู่กับคุณเสมอไม่ว่าเขาจะไปไหนเขาจะทำอะไรเขาอยู่กับคุณเสมอแล้วเขาเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ และคุณเองก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วย โดยที่ไม่ต้องมีใครเข้ามาเห็นว่าเรามีความสัมพันธ์แบบไหนด้วยซ้ำ แต่คุณรู้สึกได้ว่ามันคือ passion มันคือ number one น่ะมันคือที่หนึ่งในใจมันคือโชคชะตามันคือ ความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาด และมันเป็นการเกื้อกูลที่ ลึกซึ้งอยู่ภายใน ดังนั้นโชคชะตาความรักของคุณกับคนคนนี้อะค่ะมันไม่ใช่แค่ความรักแต่มันคือการตื่นของจิตวิญญาณและการค้นพบความหมายในชีวิตและการรู้จักตัวเองแบบ เปิดเปลือยทุกสิ่งที่เป็นตัวคุณที่คุณเคยซ่อนไว้ใต้พรมในห้องนะคะทุกอย่างจะถูกกวาดออกมาและ กลับมาทำความสะอาดมันอีกครั้งเพื่อให้คุณเห็นว่าชีวิตของคุณที่ผ่านมามันมีอะไรบ้างและคุณไม่จำเป็นต้องเฟกหรือว่าปิดมันอีกแล้วเพราะว่า เขาคนนั้นเข้ามาทำให้คุณเห็นว่าคุณมีดีในแบบของคุณยังไงคุณดีที่สุดแล้วในสิ่งที่คุณเป็นโดยที่ไม่ต้องเป็นใครอีก และคนคนนี้ค่ะ เขาจะรักคุณไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง และคุณเองก็จะรักเขาไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง แต่คุณทั้งคู่จะเป็นเหมือน partnership ในการเดินทางนะคะ ไม่ว่าเส้นทางนี้คุณจะไปที่ไหน ถึงไม่เห็นกันแต่คุณสัมผัสได้ว่าเขาไปกับคุณเสมอ และทุกๆครั้งอะค่ะ มันจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนผัน มันมีการหมุนกลับมาเจอกันและหมุนออกไปจากกัน <laughs> ไปไปกลับกลับ แต่มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนไม่เคยหายไปไหนจริงๆ และมัน มีความเชื่อมโยงกับดวงดาวท้องฟ้าจักรวาลกาแล็กซี่หรือว่าการขอพรอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณเคยทำนะคะ บางครั้งคุณอาจจะมองดาวแล้วนึกถึงหน้าคนนั้น แล้วเขาก็กำลังสบตาคุณผ่านดวงดาวนะคะ โรแมนติกได้อีก ก็เป็นความรู้สึกที่เหมือนคุณอาจจะมีดวงดาวที่ เคยสื่อถึงกันหรือว่าเคยเชื่อมโยงเกี่ยวกับดวงดาว การพูดถึงดาวดวงใดสักดวงหนึ่งแล้วคุณรู้สึกได้ว่าเขาอยู่บนนั้น หรือเขาอยู่กับคุณ หรือเขามองดาวพร้อมกันกับคุณในเวลานั้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนมีอะไรเกี่ยวกับดวงดาวสักอย่าง และช่วงกลางคืนนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะคิดถึงกันหนักมาก และคุณสัมผัสได้ว่าเขาก็คิดเหมือนกันกับที่คุณคิดนะคะ แต่คิดเรื่องไหนเรื่องเดียวกันไหม อันนี้ไม่รู้ แต่คิดถึงใช่ อันนี้ใช่ค่ะ คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงเสมอนะคะ และมันอาจจะยังกลับมาไม่ได้ในวันที่เขายังไม่ใช่เวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเขาเอง มันยังเป็นการเฟกการหลอกลวงหรือความรู้สึกละอายใจที่จะมอง ทั้งหมดในตัวของเขา หรือให้คุณเห็นทุกด้านในตัวของเขาอะ บางครั้งอะค่ะ พลังงานไพ่โชคชะตาความรักเนี่ยเหมือน ต้องไปโตก่อน ไปทำตัวให้ดีก่อน ไปทำตัวให้ตัวเองรู้สึกรัก สิ่งที่ตัวเองเป็นก่อน จึงจะสามารถกลับมาอยู่ร่วมกันได้จริงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนการเข้ามาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กัน มาเป็นไอดอลให้แก่กันและกัน และมาผลักดันการเติบโตให้แก่กันและกัน แต่มันจะยังเหมือนกับกงล้ออะที่มันหมุนไปหมุนมาแล้วมันยังหากันไม่เจอสักที เพราะว่าความรู้สึกที่ยังไม่ดีพอนะคะ ความยังไม่พร้อม ความยังไม่ดีพอในตัวเอง ซึ่งเราไม่ได้หมายถึงแค่เขาคนนั้นนะคะ แต่บางทีคุณเองก็ยังรู้สึกด้อยค่าตัวเองอยู่ในบางเรื่อง แม้จะรู้ว่าเรารักตัวเองมากขึ้น เราชอบตัวเองมากขึ้นในแบบที่เราเป็นละ แต่เมื่อคุณยังมีความด่างพร้อยในตัวของคุณในสิ่งที่คุณมองตัวเองอยู่ ความสัมพันธ์นี้ก็จะยังหมุนไปหมุนมานะคะ เหมือนกับการหมุน ของโชคชะตาที่ยังไม่ถึงเวลาเติบโตดีพอก็จะยังไม่มาเจอกัน เพราะงั้นพลังงานไพ่เนี่ยเด่นมากนะคะ ถ้าหากคุณยัง ใส่หน้ากากหรือหลอกตัวเองในบางเรื่องอยู่ไปคลี่คลายจุดนั้นให้เรียบร้อย แล้วความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจึงจะหมุนวนกลับมาเจอกันได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเติบโตเขาก็เติบโตนะ มันเป็นการเดินทางที่เหมือนเป็น partner ไปด้วยกันไปพร้อมกัน เมื่อไหร่ที่คุณเติบโตเขาก็เติบโต ดังนั้นไม่ต้องห่วงเขาคนนั้นเลยนะคะ เติบโตในเส้นทางของคุณเองให้รอดก่อน ให้ดีที่สุด ให้มีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองให้มากที่สุด แล้วขอบคุณชีวิตที่ผ่านมา คือการรักตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่แค่การรักเปลือกของตัวเรา แต่คือการรักทุกสิ่งที่อยู่ในตัวเรา ความเกลียด ความอิจฉา ความริษยา ตัวตนเก่าในอดีต ความผิดพลาด ความผิดหวัง ทุกสิ่งที่คุณต้องรักในตัวคุณ มันจึงจะรักตัวเองได้จริงๆ แล้วเมื่อนั้นนะคะ คุณจะเป็นอิสระจากความเจ็บปวดในอดีตทั้งหมด อดีตจะเป็นของขวัญให้กับคุณ และคุณจะรู้สึกว่าคุณรักทุกสิ่งในอดีตและตัวตนทั้งหมดของคุณจริงๆ นั่นจึงจะเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดี ที่สุด เพราะคุณรู้สึกแล้วว่ามันไม่มีอะไรที่คุณจะต้อง เสียใจ เกลียด ไม่ชอบในตัวคุณเอง อันนี้จะเป็นลักษณะของการค้นพบตัวตนภายในนะคะ ถ้าหากใครที่อยากจะเดินในเส้นทางนี้อย่างจริงจัง ก็แนะนำการโค้ชนะคะ มาโค้ชส่วนตัวกันได้ คอร์สค้นพบตัวตนภายในเนี่ยจะทำให้คุณรู้จักทุกด้านของคุณในมุมมองใหม่ การให้อภัยอดีต การเยียวยา การวางบาดแผลทั้งหมดที่คุณเคยเก็บประสบการณ์มาตลอดทั้งชีวิตและในอดีตชาติด้วย เพราะว่าของเก่ามันเอามาเล่าใหม่ในชาติใหม่เสมอนะคะ ดังนั้นทุกสิ่ง ที่เราประทับตาลงในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย มันไม่เคยหายไปไหน เราจึงสามารถเอามันขึ้นมาเยียวยา หรือเอามันขึ้นมาทำร้ายตัวเราได้เสมอ ดังนั้นให้ระวังจุดนี้มากๆค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยรู้เลยว่าเราเป็นทาสของอดีตมากแค่ไหน ความสุขในชีวิตณปัจจุบันมันไม่เกิดนะคะ เมื่อเรายังตกอยู่ในวังวนของอดีตอยู่ และในขณะเดียวกันนะคะ คือเขาคนนั้นน่ะก็จะสามารถเติบโตไปพร้อมกับคุณได้ด้วย และมันเหมือนคุณและเขาเป็นพรจากฟากฟ้านะคะ ดังนั้นแม้จะไม่ได้อยู่ใกล้กันบ่อยครั้งนัก หรือจะมีเส้นทางความฝันที่แยกห่างกันไปนะคะสำหรับพลังงานหลายๆคน ขอให้คุณภูมิใจในการได้เจอคนคนนี้ เพราะเขาเป็นกำลังใจให้คุณ เป็นของขวัญให้คุณ เป็นโชคชะตาของคุณ และเป็นเส้นทางที่ทำให้คุณเติบโต ดังนั้นขอบคุณโชคชะตาขอบคุณความรักแท้ที่เขานำพามาให้คุณ ไม่ใช่แค่ให้รักใครสักคน แต่ให้รักทุกด้านทุกอดีตของตัวคุณเองด้วย และเติบโตไปสู่ตัวจริงที่งดงามนะคะ ดังนั้นขอให้คุณ ยอมรับความรักนี้นะคะ ยอมจำนนต่อโชคชะตาและขอบคุณความหมายของชีวิตหลังจากนี้ เพราะมันจะเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ และมันจะดีขึ้นมากๆนะ เพราะว่าพลังงานไพ่เนี่ย เหมือนด้านล่างเนี่ยมันเป็นพลังงานมาคุมาคุนะคะ รู้สึกได้ถึงความ อุ่นอัวแบบมันคืออะไรกันนะความรักนี้ แต่ในพื้นที่ด้านบนนะคะ เรียกได้ว่ามันเป็นความกระจ่างชัด ความแจ่มชัดในตัวตนของคุณ ในความสุข ความฝัน ความหวัง และความสนุกในการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ดังนั้นเมื่อคุณวางเสียงของอัตตาที่บอกคุณว่าความรักจะต้องเป็นแบบไหนในโลก คุณจะได้ค้นพบรักแท้ที่มีอิสรภาพและมีความตระหนักรู้ในตัวเองอย่างแท้จริง ซึ่งมัน คุ้มค่าและยากที่จะเจอ เพราะงั้นนี่คือโชคชะตาที่ดีที่สุดในความรักสำหรับคุณ แม้มันจะไม่ใช่นิยามแบบที่โลกบอกคุณก็ตามที เพราะงั้นขอบคุณสิ่งที่คุณได้รับจากจักรวาลนะคะ ความรักนี้คือของขวัญในการเติบโตของตัวคุณ และเขากับคุณจะกลับมาเจอกันแน่นอนค่ะ ในวันที่คุณและเขาถอดหน้ากากในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง ความสัมพันธ์นี้จะได้เริ่มต้นในแบบที่มัน เป็นตัวเองจริงๆ เป็นของขวัญให้แก่กันและกันจริงๆ และได้ เดินตามความฝันและเป้าหมาย life purpose ของคุณอย่างแท้จริงนะคะ บางคนเป็นเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณ มีภารกิจทางจิตวิญญาณร่วมกัน แต่มันจะยังไม่เกิดจนกว่า คุณจะทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง ทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนแก่นแท้ภายในของคุณเองนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้นะ โชคชะตาความรักนี้นะคะ อย่าเพิ่งผิดหวัง อย่าเพิ่งถอดใจ มันแค่ไม่เหมือนนิยามความรักแบบที่ชาวบ้านเขาเป็นเท่านั้นเอง ถ้าคุณหมั่นที่จะทำความเข้าใจมันนะคะ คุณจะ สามารถสัมผัสถึงความรักได้ในทุกๆวันที่ เห็นเขาอยู่ในหัวใจของคุณนะ มันจะไม่ใช่ความรักที่มาพึ่งพิงแต่ผลักดันกันให้เติบโตนะคะ เพราะงั้นขอให้คุณสมหวังในความรักและเปิดเผยตัวจริง เพื่อเป็นตัวคุณในเวอร์ชันที่ดีที่สุด ให้ได้ในเร็ววันนะคะ และหากใครสนใจก็สามารถทักทายมารับการโค้ชส่วนตัวได้ เพื่อให้คุณสามารถปลดล็อกเรื่องราวบางอย่างที่ขังคุณไว้จากการตื่นรู้และความสุขและชีวิตที่มีความหมาย หากใครรู้ตัวว่าเป็น Light Worker Twin Flame นะคะ สมัครระบบ VIP ของ Channel ได้เลย ในนั้นมีคลิปนะคะที่เราเล่าเรื่องราวเนื้อหาที่จะช่วยคุณเข้าใจเส้นทางของชาวแสงได้ลึกซึ้งและเติบโตได้ไวขึ้น ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้คุณค้นพบเส้นทางแห่งการตื่นรู้และความรักแท้จากภายในค่ะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ